รักษาความกดดันของ boiler ไว้ที่ระหว่าง 1 ถึง 1.5 บาร์นะครับ ถ้าปล่อยให้เกิน 1.5 บาร์ถึงประมาณ 1.8 ตัว safety valve จะทำงานนะครับ ใช้มือหมุนปรับหัวจ่ายแก๊สที่ burner ให้มีไฟร้อนหรือร้อนมากร้อนน้อยตามต้องการเพื่อรักษาความดันใน boiler ให้ได้ 1 ถึง 1.5 บาร์นะครับ เดินปั๊มสวิตช์เปิดปั๊มสวิตช์แล้วก็ปรับ speed ของปั๊มตัวนี้นะครับ ให้มีอัตราการไหลที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไป โดยให้มีลำดับของอุณหภูมิตามนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้นะครับ อันนี้ก็คืออุณหภูมิของไอน้ำใน boiler ตัวที่ 2 อันนี้ก็คืออุณหภูมิของไอน้ำที่เข้าไปยังด้านบนของเปลือกของ evaporator ที่เป็น shell ของ evaporator นะครับ ตัวที่ 3 อุณหภูมิของไอน้ำที่ออกมาจาก shell ของ evaporator ไปยังตัว steam trap อันที่ 4เป็นอุณหภูมิของของเหลวที่อยู่ด้านบนของ evaporator นะครับต้องสังเกตว่ามันจะเกิน100นะ มันจะต้องเดือดนะครับ ตัวที่ 5 ก็คืออุณหภูมิของของเหลวที่ตกลงมาที่เบื้องล่างของตัว evaporator นะครับ อันนี้ก็จะต้องเกิน100นะครับ อันที่ 6 อันนี้ก็คืออุณหภูมิที่ separator นะครับที่ separator ชุดที่ 2 นะครับ อันที่ 7 นะครับ อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นที่เข้าที่อัตราการไหลตรงนี้นะครับ ประมาณ 2 ลิตรต่อนาทีนะครับ อันที่ 8 43 อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นที่ออก อันนี้เอาไว้คำนวณสมดุลพลังงาน